ธุ ในพุทธะของเรา ท่านแสดงว่าที่พึ่งอื่นของพระเจ้าไม่มี พุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า เคยแสดงให้เห็นว่า ชีวิตของเรานั้น เรื่องกายนี้ มันก็เป็นไปตาม แก่เจ็บตาย เร็วช้ารู้ไม่ได้ ท่านบอกว่า บุญกุศลด้วยความเพียรของอย่างนี้ ควรทำแต่วันนี้นั่นเดียว ใครเราจะรู้ได้ว่า พรุ่งนี้จะมาถึงหรือไม่ หรือความตายมาถึงหรือไม่ ในเมื่อยุคนี้ เป็นเรื่องของโรคระบาดทั่วโลก เรื่องภัยธรรมชาติ น้ำท่วมไฟไหม้ป่าแผ่นดินไหว ยังมีภัยสงคราม ก่อตัวอยู่เรื่อยๆอย่างนี้แล้ว แสดงว่า พึ่งภายนอกเราก็พึ่งได้ชั่วคราว แต่พึ่งยาวนั้นคือ พึ่งบุญกุศลของเรา อาศัยทำตามพุทธคุณทำบุญสังคุณ อย่างนั้นก็เรียกว่า ท่านแสดงว่าการเจริญพระบุญคนนั้น ช่วยกำจัดทุกข์ภัยโรคได้ตามสมควร ทางเราก็เรียกว่า จะมีการ สวดมนต์ อาจจะเรียกว่า งานเรานิดหน่อย แล้วก็ ตั้งใจทำน้ำมนต์ คือว่ายกให้ศีลจาก ที่คณะสงฆ์ จากพระรูปองค์ใหญ่องค์น้อย ทางบารมีพระแก้วมรกต ทางหลวงปู่ทวด ลงไปถึงน้ำมนต์ต่าง แล้วก็ไปนี้แล้ว ถ้าเราสวดได้ก็สวดตามเลย แล้วมีหนังสือแจกให้สวด ใครรู้ก็ได้เปิด นั่นไหนก็เรียกว่าส่วนมากก็จะพ้นจะสวดเรื่อง รัตนสูตร โพชฌงค์ แล้วก็สักกันวา ซึ่งเป็นบทที่นิยมกัน ว่าสามารถกำจัดทุกภัยโรคได้ โดยเฉพาะยกนี้ โรคระบาดมากนี้ ป้องกันภายนอก ก็เป็นเรื่องของวัคซีนก็ดี หน้ากากก็ดี เรื่องการ ไม่ไปใกล้ชิดกันก็ดี เป็นป้องกันภายนอกซึ่งเรียกว่า ได้เร็วได้ช้ามากน้อย ก็แล้วแต่แต่ว่า เมื่อเรามี ภูมิคุ้มกันทางใจแล้ว ถ้าใจเข้มแข็ง มันก็สามารถที่จะบรรเทา เบาบางเรื่องภัยภายนอก เมื่อมีพลังจิตแล้ว มันก็สามารถจะช่วย ขับตนไม่ดี โดยเฉพาะ เรื่องความหวาดวิตกกังวล เรื่องการ ที่ ไม่พอใจสิ่งต่างๆนี่นะเป็นมาตรการ ของหมู่คณะ ของแต่ละแห่ง มาตรการนั้นทำความสะดวกน้อยลง แต่นั้นแล้ว เรื่องของพุทธศาสนาทุกข์กับการดับทุกข์ เมื่อมันมีทุกข์ได้แล้ว ทุกข์กายก็แก้กันไป แต่ว่าถ้าเราไม่ทุกข์ใจแล้ว ก็เห็นว่าอย่างนี้เป็นแปลงกับพงนั้น มันก็เป็นไปเพื่อป้องกัน ภายนอกด้วย แล้วตอนนี้ก็เรียกว่า ทางคณะสงฆ์เราจะ สวดมนต์เรียกว่า ตั้งใจทำน้ำมนต์ ที่ เมื่อใครต้องการก็นำกลับไป ไปดื่มก็ได้ไปพรมก็ได้ อย่างน้อยก็เป็นความ ศรัทธา เชื่อในพุทธคุณของคุณ แล้วก็ เราก็มีอยู่บ้าน ก็ไหว้พระสวดภาวนามากขึ้น ก็เป็นการดีที่ผู้ศรัทธา โอกาสที่ ไปทำงานภายนอกมันน้อยลง เวลาทำงานในบ้านเวลาเหลือก็ ไหว้พระภาวนา เป็นงานช่วยตัวเอง นี่จะป่วยกายไม่ป่วยใจ ก็ยังดี แต่ว่าใจดีแล้วบางทีไม่ป่วยกายด้วยก็ยังดีขึ้นอีกนะ ความไม่สะดวกต่างที่มันอาจจะ ไม่สะดวกสบายแต่บางท่านบางองค์ก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยว่า ก็เป็นการช่วยกัน ป้องกันแก้ไขในเหตุการณ์อย่างนี้ก็เป็นของชั่วคราวทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แล้วก็ต้องผ่านไปเป็นธรรมดา นั่นเป็นที่โบราณของ ผู้รู้ทั้งหลาย และด้วยแม่ของคุณรัตน์นั้นใจก็ตัวที่ทำนั้น ก็มีส่วนช่วยเรา พ้นจากทุกข์โรคภัย อันตรายนานาประการ และขอให้ มีส่วนให้ พระเจ้าทั้งสองนั้นช่วยบรรดาให้เรา มีความสุขเลยด้วยเยอะนะสุขภาพปรารถนาใดสำเร็จผลได้ดีนะทุกการทุกท่านทุกคนเถิด ยะถาวาริวังปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังวติตังรุมหังเอวเมวะตมิตโต สัพเพปุเรนโตตังกปัน ยันโตปนรโรยะถาวนิโชติระโตยะถา เนโย เววะ จันโต รา มโร โก เวนะ จารุมาเน ภ วัต ปันนรายโย ตุเก เน หะ ยุโก ภวะวิวะ นานาเต เร ตาเน จังบุต ธาปัจจายโน จัต ตาร โนามา วะ ทันเน ยุวันโน สุขัง ปา รังยังกินชีวิตังนิตวะ โร สาเกสุวายังระนังปณิตา นาโนธรรมะนิสระเดนะ เอ นัมมิพุทเทระนังปณิตา เอ เนนะระเด สุวโร โน กายังวิราคังอวตังปณิตา ราดานาคานา นิธรรมะ นาเรนะธัม ธรรมะติเย เน ตังวิ เอ เตนะระเรนะรุวันนิวาโน ยังพุทธัง อามานิมานันระริการิมา อามานินา เอ ราเม เอระนัง เอ เนนะ วันนิโน เอ ระ นะ ตา โย เน เต นะวินัย สุ วะ เอ เนสุเน นะ เอ นะเม นังปณิ เอ นะ วันโน เน นา มุนานิปุนิมุนัม เอ ราเว นัง เยนะรุวะลิวะนะ นังรานังนวังนังวิลัง เวรณะเยนะยานิเนภวะ เอ นะวินาวิ สันดา เอ วันนิวิรายะ ยังวะนิโม เอ ราเวรัง มณีนะ เอ เนนะ วะนิโม โพจังโกนติสังฆาโต ธัมมานังวินโยนะ เว ริยาม นิวาระเร โมนะ นะ เร รา วาโน สังฆังเยนะวะระนะ โก เยนะวะนัง มา นา วะเว รา วะ อภิญญายะ นิพพานายะโม เอ เน นะ วะเนนะ สานิโยโรนะ เอ ยังเยนะ โกกาลานัน เอลาเนนุเน โกนังเน เน เต นะ วินังวินะ โลกามุนิสุรัง เอ เน นะ วะเนนะ สานิเนโย นะ เอ นะ รามิ เอ เนนะ โยนะ เน เนวะ อา เนนะ รา โม นะ นะ มะ เอ เน นะ วะเนนะ โยนิเนโย นะ อา เนนะ นะ เนนะนะเมวะ นาเนนะวะ ปะตะโลนินะ เอ นะ วะ นะ โตนิโย สักกัตวาพุทธรัตนัง ดังเนวะ โยนะ โมทาเยเย นา รันโด โดกาโว รา ธัมมัง โอ ธัม นา นา รันโด โอ รัน โ ยกปัจจายเนโน โร กปัจจายเนโน โอโรระเว เอ ตา ธรรมะหิ ธรรมะธัมโมยะปะ รา เวเน นุโมนันโต สัพพะสัมมา นา นานานา นานา เท ระ นัน อา วา นายันเนวะ ราเมบุตธา นาเน นา โหโตตปังโด นา ภา โต เตโหโน โอ โน สัมมา นุภา เวนะ โส ติโหตุนิรันตรัง โห ตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเว นะ โส ติโห ตุนิรันตรัง
สาธุ
อ้าว
พุทโธ ธัมโม สังโฆ